สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากระแสดราม่าก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าสำหรับการจบความสัมพันธ์ของแน็กชาลีและจีกามิน จะทำเอาแฟนคลับถึงขั้นตั้งตัวแบ่งออกกันเป็นสองฝั่ง และต่างฝ่ายก็ต่างออกมาปกป้องคนที่ตัวเองรัก ทางด้านของแน็กชาลีก็ยังมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก และทางฝั่งของกามินเองก็มีแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเช่นกัน ต่อมาทางด้านชาวโซเชียลก็อดที่จะนึกถึงไม่ได้สำหรับครอบครัวของแน็กชาลี โดยเฉพาะแม่จี๊ดและเหล่าบรรดาพี่สาวของแน็กชาลี และเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวก็พบว่าพี่สาวและคุณแม่กำลังช่วยกันขายของ แถมแม่จี๊ดก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาด้วย นั่นก็คือสบู่ ล่าสุดได้อย.มาแล้ว เตรียมตัวไลฟ์ขาย และก่อนหน้านั้นทางด้านแน็กชาลีก็เคยบอกเอาไว้ว่า หลังจากนี้ก็จะมาไลฟ์ขายสบู่กับคุณแม่จี๊ดด้วย งานนี้แฟนคลับก็เรียกร้องให้คุณแม่จี๊ดรีบๆไลฟ์ขายเร็วๆ เพราะรอ เอฟ อยู่พร้อมสนับสนุนเต็มที่ พร้อมกับมีแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมแม่จี๊ดเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ขอบคุณคุณแม่ที่มีลูกชายน่ารัก ให้พวกเราได้ชื่นชม การเติบโต วันนี้น้องสุขุมเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากๆ น่ารักทั้งครอบครัว รอสบู่ค่ะแม่ กราบหัวใจของคุณแม่นะคะ มีเป็นหมื่นล้านคำ รู้สึกตื้นตันใจที่ชาลีคนนี้มีแต่คนรัก เพราะได้แบบอย่างที่ดีของคุณแม่ และแฟนคลับบางส่วนก็ไม่ลืมที่จะเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวของแน็กชาลี ที่ล่าสุดได้จบความสัมพันธ์กับจีกามิน โดยบอกว่านึกถึงภาพที่แม่จี๊ดไปซื้อส้มตำให้กามินเลย ภาพคุณแม่อุ่นเย็นตาโฟ ก็ลอยมาเต็มหัวเลย ครอบครัวแน็กชาลี ดูแลกามินเป็นอย่างดีเลยนะ น่าเสียดาย ทุกคนรักกามินกันหมด รวมทั้งหลานๆด้วย เรา support ครอบครัวชาลีอยู่แล้ว เรียกได้ว่างานนี้ก็มีทั้งคนเข้ามาส่งกำลังใจ และเสียงตอบรับดีมากๆสำหรับสบู่แม่จี๊ด เอาเป็นว่ารอดูว่าจะมีโอกาสมาไลฟ์ขายกันวันไหน และต่อมาทางด้านโลกโซเชียลก็แห่แชร์คลิปที่แน็กชาลีบอกว่าเงินที่กามินทิ้งไว้ ห้าแสน บาท จะไม่เก็บไว้ จะเอามาแจกแฟนคลับให้หมด ชาลีบอกว่าผมไม่อยากได้ ผมจะเอามาแจก ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์จะหาวิธีไม่ให้ผิดกฎ ผมไม่เอา ผมไม่ได้ประชด เตรียมมาร่วมสนุกกับผม แล้วก็รับไป และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ